ครับ บ่าวนิคมครับผม วันนี้วันที่สิบเก้าเมษา สองห้าหกห้าอ่ะ เอาว่าห้าสิบเอ็ดโรงทานครับ โรงทานใอสครีม เมื่อกี้เขาเฮ็ดบ่ทันได้ อ่าเสร็จเบิด ก็เลยว่าสิ ใอสครีมมันมันเหลือครับก็เลยสิเฮ็ดโรงทานอีก
จะไปแจก เอฟ ซี
ไปแจก เอฟ ซี อ่าทั้ง หลายคนอยู่ครับ อยู่แถวบ้านๆเฮานี่ล่ะ ไม่ได้ไปไกลหรอกครับ
ไอศครีมเขาอยู่หลังรถ
อืม โรงทานไอติม อืม จากบ่าวนิคมไปเอ้าไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
เฮงเฮงมันมันเฮงเฮงมันมัน
มีคนทั้งทั้งหลัง
อ่ะ เบิ้ลสองก็ได้เด้เบิ้ลสองก็ได้
เอาแล้วครับ
อ่าเบิ้ลสองเบิ้ลสอง
แซ่บแซ่
เอฟ ซี นะจ๊ะนี่ เอฟ ซี โอ้ เอฟ ซี สุดหล่อครับ เอาไปเสิร์ฟก็ได้อ่า
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะเฮงเฮงมันมันค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาแล้วพี่พี่สาวได้ถึงพี่ดอลแล้วครับเนี่ย
อันไหน ได้สามสิบเหรียญแล้ว
โอ้ไกลแล้วตัวเนี่ย
จ้าใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ
ขอบคุณนะคะ
เก่งมากครับ
ที่ช่วยจ้า ป้าแจวแก้วเลยบัดเนี่ยคือบอกกะละมัง
มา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 
แก้วแก้วทั้งกันว่าแหม
โอ้ยเอาเอา
มามา
พูดอ่ะ โอ้ย
มานอนมา
อันนี้ไปก่อน
เออแล้วเก่งใจซื้อได้แล้วว่าเจียวกะละมังคุณได้มั้งหัน
แก้วถังยังเหลืออยู่
เป็นไงหยุดไปเที่ยวไหน
อ่ะ
มวนมา
โคราช
ป้าดไปเที่ยวโคราชอ่าเข้ามาเลย
โอ้ คือไปไกลแท้
ไก่เขาบ่ไป
ค่ะเข้ามาเลยค่ะพนักงานใหม่บ่
อ่าพนักงาน
ชื่อชื่อน้องอะไร
ปาร์ตี้
อ้า
น้องปาร์ตี้ได้จ้านี
ว อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วย
่ กดช่องบ่าวนิคมได้ด้อละ บ่าวนิคมเมียวมาสาวน้องบัว
สองเครื่องได้ไม่สองเครื่องด้วยเนี่ย
โอ้มีสองเครื่องอีกต่างหาก
เออ สองเครื่องเลยนะให้เราสองอันเลยเรากดสองเครื่อง <laughs> โอ้ยเฮียไปอยู่นะเฮียทำแหม
อืม
อืม
ฮะ
สี่สิบ
อ่ะโอเค
โอเค
ค่ะ
น้องไม่เห็นได้มือแล้วน้อง มา
โอ้เพิ่งมาวันแรก
กดช่องยูทูบให้เด้อ กดติดตาม
<laughs> บ่าวนิคม
ที่บ้านไหน ฮะ มาอยู่วัดพระแดง รู้จักน้องโม่บ่ ไอ้ไหม ไอ้ไหมแหมจบปหกนึงกันแหม เอาเห็นงานเซเว่นนี่ไหม
ฝากกดติดตามช่องบ่าวนิคมเด้อ จ้าเมียวเมาสาวน้องบัวเด้อ
อยู่บ้านไหนเนี่ยครับ ฮะ แสดง แสดงว่าหัวใจไข่ที่ไปท่องกันตัวไหน
อู้จักไม่ใช่ตัววะ เออลูกค้าไม่ใช่ตัวลูกค้าไม่ใช่ตัวเออ
จักไอ้ไหมไอ้ไหมวัดประแดงบ่ โอ้จัก อ๋อเพิ่นจบมหกไหมเฮ็ดงานเซเว่น
อ๋อมันเฮ็ดงานเป็นหมู่กับเจของ
ว่าโอ้
จ้า
เร็ว
ขอบคุณค่ะมาเด้อมา
รวมทั้งเจ๊นะคะ
ครับผม
ค่ะ
มื้อนั้นไปเฮ็ดบุญบ้านนางแก่น้อยน้ำ
ครับ เอาป่ะ
อ๋อบ่
เอาก็ไปเอาไอติมน้ำกระแจนี่ล่ะ
เอาสิ ครับผม
พาลูกไส้ไปได้มือละ
บ่
อ๋อ
เจ็ดคน
เจ็ดบาท
เจ็ด
อ๋อเจ็ดคนเจ็ดคน
เราไปเอา
แก่ด้วยลูกก็แก่ด้วย
<laughs> เอาเลยจ้าเอาเลยค่ะ
ยืนเรียบร้อยมาก ขอให้รวยค่ะขอให้รวย
นั่นต้องไปไปสวยปะเนี่ย
เรียบร้อยเลย
เอาไปปั่นสวยอันเตเอาปลาหมึกแล้วก็เลยเอาน้ำ
มันบ่เบิดผู้หงเลยมาแจกมื้อนี้นี่
โอ้ย แจกด้วยกัน
จ้าโอ้
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวย
ขอบคุณค่ะสาธุ
จ้าสาธุ
สองมือ
เอามาด้า
เอาเอาอีกอันหนึงถือ
มา
อ่า
เนี่ยครับ
สองอัน สองเหลือสามคน สองสามเหลือสามคน
เอาไปเฮ็ดโรงทานหยังจ้ามื้อนั้น
ฮะ
ไปเฮ็ดโรงทานหยังบ้านน้องแกน้อย
ไม่ไม่ได้ไป
โอ้โอ้ยายไปคนผู้เดียวบ่ แม่เพิ่นไปผู้เดียวบ่
อ๋อ นั่นเหรอสงสัย
จ้าแล้วแล้วว่าไปเฮ็ดโรงทานว่าซั่น
โอ้
อืม
ไปกินโรงทาน
ใช่
แต่จะกินเฮาเนี่ยล่ะ
บ้านก็อยู่ แถวนั้นป่ะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้รวยค่ะงวดนี้
จ้าโอ้สาธุ
เลขบนเลขบนเลขอะไรเนาะไหนซื้อเอา
แปดหกแปดหก
แปดหกวัดซื้อแปดหกมันออกห้าหกกับห้าแปด
อ๋อห้าแปดใช่ไหม
ใช่ถ้าซื้อหกแปดออกห้าแปด
ก็ดีแต่เอาไอติมมาแจกคนแหม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
จ้าเฮงเฮงมันมันๆค่ะ
อันเดียว น้องไม้มาเอาลูก
เมื่อเราไปแจกวันนี้ คนเบิดก้อนหมดดิ ก็เลย
อ๋อ
ก็เก็บไว้แต่แจก
แจกวัดก่อนแจกข้างๆเสีย
โรงทานน่ะ มัน มีงานอยู่วัด
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะร่ำร่ำรวย
ค่ะ สาธุ
แจกหลังหลังสงกรานต์แล้ว
อืม
จะได้บุญ ฝากกดติดตามให้นะครับ ช่องบ่าวนิคม ยูทูบ ช่องบ่าวนิคม ครับเกี่ยวกับไอศครีมนะครับ
ขอให้ช่างสองอันได้จ้ะขอให้ช่างแค่สองอันนะ
ได้ครับ ครับผม
เจ้าของกินแล้วก็ยังขอให้สร้างอีกอยู่
จ้าเอาเลยเอาเลยจ้า
เป็นยังครับ
คือขอให้สร้างเนี่ย
กินไอติมป่ะจ้า ไอติมป่ะ <laughs>
นี่ก็มีโรงทานไอศครีมอยู่อ่าวัดการครับ
อืมข้าวอยู่บ้านไหนบ้านเดียว
บ้านน้องเจน้อยจ้า
น้อยนะครับ มีรถอยากได้โรงทานก็ติดต่อได้ครับ
จ้า
ใส่นอ ข้าวของน้ำร้านนั้น ที่วัดประจำครับ
กินแล้วบัดขึ้นหอดสร้างได้บัดเขาเจ้างานฝาบ้านให้อยู่
อ๋อครับอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปแจกของอื่นต่อ ตรงนี้
อ่าขี้แจกไปเรื่อยๆอืม
ก็ ครับผม เดี๋ยวมันจะเกิด ไปครับ
อ่าคุณยายอ่าเข้าแถวเร็ว นั่น
เอาไปแจก
ฟังยายสิอวยพรหน่อย้ได้ป่ะเนี่ย
โอ ยคุณ
แจ
นั่น
ยาย
กสิเอา ไล่บันไดล่ะ
<laughs>
ฮะ
เอา สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
อ่า
นะ
สาธุ
รวยแล้วล่ะรวยอยู่แล้วล่ะรวย
จ้าโอ้สาธุขอบคุณค่ะ คุณยาย
ครับครับครับ
ว้า ว่านะว่านะ เอฟ ซี ได้ไหน เอฟ ซี ได้ไหนโอ้ย
เอา ตรวจสอบมันได้หน่อย
มันหน่อยหน่อยเนาะลุง
อ่าไตไตเติ้ลกินให้อิ่มนะไตเติ้ลน่ะ
อืม อ่ะเอาไปให้ไปแจกเนี่ย
อ่าเอาไปแจกทุกคน
โอ้ยลืมบอกห้ามใส่นม
เอาไม่ได้ใส่ด้วยเหรอ
บ่ได้ใส่เด้ จ้า
มันมาว้าตายด้วย
ว้า <laughs> โอ้ย เอฟ ซี คือวางสันเนาะ เอฟ ซี เห็นไหม
บอกไปทั่ว
เอาเป็ดดอก
เอาไปเอาไปแจกที่ไหนมาไม่เข้าใจ
จ้าไปแจก เอฟ ซี อยู่ในตลาดจ้า
แจกเนื่องในงานอะไรอ่ะ
อ่า เป็น เอฟ ซี ไหมจ้าในช่องช่องบ่าวนิคม
ไอ้ตอน
โอ้ยจากอันใดแน่
อืมอุ้
มึงนี่จะกะจริงๆเดี๋ยวมาตี
ย
เออ
กินให้อิ่มนะลูกกินให้อิ่ม
มึงจะกินเราเองอะไรไปเอาบนรถนู่นน่ะกรอบๆมาช่วยกรอบๆอร่อยจะตาย
คุณยายแซ่บบ่
แซ่บ
น่า คุณยายสมหมาย
อืม
อีหลาคือบ่ไปเอา
อันนี้มันเป็นไข่จ้ะ
โอ้บ่อืม เช่าไข่ก่อนสันเอาถ้วยไปใส่ไว้ก็ได้ตัว
เอาบ่
เบิดไปไอ้
อืมไปเอาไป
อ่ะ
ไปเอาถ้วยไปใส่ไว้ไป
ถ้วยไปใส่ไว้ก็ได้เด้อล่ะ
เพื่อนจังไม่กิน
มามามา
มาเร็วๆมาเร็วๆ
อย่าบ่หลายอย่าบ่หลาย แจกมาแต่กกอกพุ่นล่ะ
<laughs> อ่ามา จากคนตัว
สามครับสามคนนะครับ
สามคน ฝากกดติดตามบ่าวนิคมในเด้อ
ครับผม
ง่าขอบคุณครับ อืม
แป๊บนึง
มีจะเครื่องกดเบอร์เด้อ
คุณยายกินได้ป่ะคุณยาย
คุณยายเป็นเบาหวาน
โอ้
อืม อีกอันหนึ่ง มวนบ่เตอสงกรานต์
ม่วนอยู่ครับ
เออ
เอามันเริ่มสิเปรี้ยแล้วเตอ ครับ
โอ้โห
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ะเหลือเหลือเยอะไหม
ทิวลิปเด้ ทิวทัศน์
ทิวทัศน์ไปหน้า
บ่
บ่เหลือเยอะไหม
เหลือบ่หลายดอก โอ้ยเหลือบ่หลาย
เอาไปเอาไปให้เยอะ เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
อุ้ย
มา
นี่
อืม
เมื่ออยู่วัดน่ะกินประมาณสิบรอบนี่ล่ะนี่ อุ้ย
หวยเบาๆก็กิน
อ่ะตักเอง
โคตรเนี่ยเพิ่นเอาผู้เดียวเลยสายหนึ่ง
ตักเอาเอง อืม ตักเอาเองเลย
อร่อยเหมือนของตาเลินไหม อร่อยเหมือนกันไหม ตักเองเลยพี่น้องคนนะ
ตะเลิน
ตักเองแล้วคนนะ
อย่าเพิ่งไปใกล้ตะเลินนะช่วงนี้
รู้อยู่อ่ะ
อันไปนั่งรอทายบัตร หนูหนูมาจากชลบุรีหนูเป็นโควิด
อืม
ว้าย
โอ้
ปาดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนูหายแล้วแต่
อืม
ก็วันนี้เลย
เดี๋ยวไปแจกทิวทัศน์ก่อน
บ้านการเขาเจ้ามีงานบวชค่ะ ไอ้มีงานเผาพระไหม
ไปเอิ้นหาอยู่ในบ้านพุ่นน่ะทิวทัดทิวทัดเห็นแต่รถจอดแท้แล่อยู่ แจกแต่เติ้นแต่เติ้นกินสองรอบเอารถ
ยายพาเป็นจังไดเนี่ย เราอยู่บ้านหรืออยู่หน้า โอ้ยายว่าอยู่ว่ายายพาอยู่บ้านหรืออยู่หน้าเนาะ บอกถามข่าวเล่าอยู่
เราอยู่หน้า เราบ่เข้าบ้านดอก แต่ว่าเราก็ นั่นแหละล่ะ
แล้วเขาบอกหน่อยเขาก็เปลี่ยนเบิดครอบครัว เขาเดียวกัน